ข่าวดียินดีด้วยนะคะ วันนี้บัตรคนจนมีเงินเข้าสูงสุด หนึ่งพัน บาท กดมาใช้กันหรือยังคะ ใครได้แล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ
อ่ะถามข้อมูลกันเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะฮะว่าจะได้เงินหรือเปล่าได้ครับผู้สูงอายุนะฮะที่วงเล็บย้ำเลยฮะผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุหกสิบปีขึ้นไปจำนวน สี่จุดเจ็ด ล้านคนจะได้รับเงินช่วยเหลือฮะเงินช่วยเหลือมาจากไหนเงินช่วยเหลือนะครับมาจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีการตกเบิกฮะตกเบิกรอบแรกก็คือมิถุนายนถึงกันยายนปีหกสามตกเบิกมาสี่เดือนอีกครั้งหนึ่งคือตุลาคมหกสามถึงกันยายนหกสี่ให้แบบเดือนเว้นเดือนแสดงว่าตกเบิกอีกหกเดือนรวมแล้วสองครั้งเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเดือนครับสิบเดือนนะครับก็จะให้แตกต่างกันนะครับหนึ่งคือผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปถือบัตรคนจนและมีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทต่อปีนะครับท่านจะได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทตกเบิกมาสิบเดือนท่านเท่ากับว่าท่านได้ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนนะครับมีรายได้มากกว่า สามหมื่น แต่ไม่ถึง หนึ่งแสน นะครับท่านจะได้เดือนละห้าสิบบาทคูณสิบเข้าไปเป็นห้าร้อยบาทนะครับเท่ากับว่าผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ถือบัตรคนจนก็จะมีเงินเพิ่มเข้าไปนะครับในการตกเบิกครั้งนี้อีกห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนี้จะโอนให้เข้าไปในบัตรคนจนเลยนะครับโดยอัตโนมัติในวันที่สามกันยายนนะครับมิฉะนั้นแล้วพอวันที่สามเอ๊ะสงสัยว่าทำไมเงินฉันได้มาเยอะขึ้นเงินที่เยอะขึ้นนะครับก็มาจากตรงนี้แหละครับเอาที่ผมบอกไปนะครับไปรวมกับเงินปกติที่คุณได้ทุกๆเดือนนะครับที่ได้ทุกเดือน สองร้อยถึงสามร้อย เนี่ยก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะได้เพิ่ม ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทนะครับพอโอนให้ในวันที่สามกันยายนแล้วนะครับเงินก้อนนี้ท่านสามารถเอาไปใช้ร้านทั่วไปก็ได้หรือจะเบิกเป็นเงินสดก็ได้นะครับฟังน่าจะเข้าใจนะคุณพ่อคุณแม่ครับถ้ายังไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่ครับนะผมพยายามอธิบายให้ง่ายๆนะครับรู้แค่ว่าผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามกันยายนนี้เงินในบัญชีของท่านจะได้เยอะขึ้นนะครับแต่ให้แค่กันยานะก็คือเป็นเงินตกเบิกนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้ต่อไปทุกเดือนนะครับ